หน้าพังจากการแพ้เครื่องสำอาง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ วันนี้นะพูดถึงเรื่องหน้าพังจากการแพ้เครื่องสำอางค่ะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าหรือว่าหน้าหยาบกร้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะมีสาเหตุจากข้อที่1ก็คือการล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ก็เพราะว่าสาวๆเนาะบางทีก็จะมีการแต่งหน้าก็จะไปอุดตันก็ทำให้เราเนี่ยแพ้เครื่องสำอางนะคะ หรือว่าเราแพ้โฟมล้างหน้าก็ได้นะ ฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะล้างหน้าให้สะอาดก็ควรที่จะเทสการใช้พวกครีมล้างหน้าโฟมล้างหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วขั้นตอนการล้างหน้าที่ถูกวิธีก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นขั้นตอนแรกนะลง cleansing milk ค่ะแล้วก็ตามด้วยโทนเนอร์ แล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าค่ะ อันนี้ขั้นตอนมันยาวเยอะแยะ สาวๆบางคนก็เลยไม่ชอบ ก็อาจจะข้ามขั้นตอนไปที่ล้างด้วยโฟมล้างหน้าเลยก็ได้ แต่ก็ควรที่จะเป็นโฟมล้างหน้าที่มันเหมาะกับผิวของเราค่ะ ข้อที่2นะคะ การที่เราแพ้เครื่องสำอางเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยลงเครื่องสำอางลงบนหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มหรือว่าแป้งทำให้เกิดการแพ้ได้ เราควรที่จะ test ลงบนท้องแขนหรือว่าหลังหูก่อน เพื่อที่ว่าให้มั่นใจว่าไม่แพ้ค่ะ เพราะว่าผิวบริเวณหลังหูหรือว่าท้องแขนเนี่ยเป็นผิวที่ค่อนข้างที่จะบอบบางคล้ายผิวหน้า แต่ก่อนอื่นเลยที่จะลอง test เราก็ควรที่จะดูว่าแบรนด์นั้นเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ มีทั้งอย.รับรองนะ แล้วก็มีรีวิวที่น่าเชื่อถือได้พอสมควรเลย เราค่อยที่จะมา test เพราะว่าผิวหน้าของเรามันค่อนข้างที่จะราคาแพง เราไม่ควรที่จะให้ผิวหน้าของเราเป็นบริเวณทดสอบกับเครื่องสำอางใดๆบนหน้าเลย มั่นใจว่าไม่แพ้ค่อยลงบนผิวหน้าค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ